วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูการหนึ่งหนึ่งระหว่าง NBA Player และ Pro Player ทั่วไปครับโดยสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนสังเกตเลยนะคือความต่างของ Skill g a ระหว่าง NBA Player และ Pro Player ทั่วไปนั่นแหละครับว่ามันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับโดย Pro Player ของเราในวันนี้นะครับก็คือเดวินอินเดอร์แลนั่นเองครับผม Player ที่ผมนะชื่นชอบมากๆเลยนะครับจุดเด่นของพี่แกนะครับก็คือมี Handle ที่โหดมากๆนะครับ Shifty มากๆเลยนะรวมถึงมีท่าอันตรายก็คือ Pull Up Jumper ที่โคตรจะเร็วและโคตรจะแม่นของพี่แกนะครับและอย่างนี้ผมบอกเลยว่าเดวินอินเดอร์แลน่ากล ล่มากคือ IQ ของพี่แกครับผมว่าพี่แกเป็นคนที่เล่นฉลาดมากๆอีกคนหนึ่งเลยแล้วผมบอกเลยครับผมดูพี่แกหนึ่งหนึ่งมาเยอะครับในหนึ่งหนึ่งพี่แกอันตรายมากๆจริงๆะส่วน NBA player ของเราในวันนี้นะครับก็คือ Spencer Dinwiddie นั่นเองครับตอนนี้นะครับเล่นให้กับทีม Dallas Mavericks อยู่นะครับซึ่งผมบอกเลยครับว่า NBA player หลายคนบอกว่า Spencer เป็นหนึ่งคนที่อันตรายมากๆในการเล่น1 v 1ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปดูกันครับว่าระหว่าง NBA player กับ Pro player ใครจะเป็นผู้คว้าชัยชนะไปในวันนี้ครับต้องเป็นพร้อมได้เอย่าลืมกด l on the street he's one of the best three max one players in nba and get this some of the league's top players the ones you probably look up to the ones that told me this let's go let's go let's go okay but uh special dibby gong leblanc gonna get some i'm going let's go let's go Def i'm gonna share and okay

Hello. Oh, bad oh, so miss, bad miss. Yeah. All good, all good, all good. He should be good. He be good. Comfortable, huh? Come on. Right side. Get out of here. Good job Tough. 1-0. i 1-1. Yeah. <sighs> oh, what? That's tough. Right. <laughs> he You can move around, too, if you want. All right. อเชทำสออโอ้ยายแลใสเนบพเยอร์โอ้ my god bro นั่นแหละฮะอีกทาหนึงที่โอ้เชสของเสีของเดฟแม่งสุดจริงเพื่อนเมื่อกี้แม่งหลอกได้กระทั่งอบพยอ่ะยว

ใช่ไหมชิฟตี้ที่ผ่ายเลยรที่ผมอยากทำแบบเดฟได้เพื่อนแบบูบิสูบิเอาจริงคือพอเรามาดูตอนนั้นเราดูไคลี่แข่งกับเดฟไปเนาะตอนนี้พอผมมาดูดิวิตตี้แล้วแบบ เชื่อไห่คิดว่าดีวีดีแม่งตัวใหญ่ขนาดนี้วะเก็นว่าคือคือ,ค,อคือไม่ว่าเราจะดู NBA Player คนไหนมาแข่งกับโปรทั่วไปอะ่ะเราก็ไม่คิดว่าเขาจะตัวใหญ่ขนาดนี้เพื่อนเพื่อนเพราะว่าบนบนในขอดแล้วเมื่อเทียบกับคนอื่นอ่ะคือแม่งตัวเล็กเว้ยเกมเกมหนึ่งเรียบร้อยครับดีวีดีได้ไปอ่ะย ยิงช <spe> <im sharing> ่แปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งเนี่ยยิงลงฟิวโก้แล้ว เคสกิลกูดีแค่หมดเดฟกูเอาหน่อยฮะผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าเดฟอย่างน้อยต้องได้เกมหนึ่งในการแข่งอ่ะหมายถึงว่าแบบชนะสักสักสปอตอะไรงี้ยฮะ e นสเอาดเอาดเอาด onto the next bro onto the next come on goodie let's go แต่ผมอีกอย่างนึงที่ผมชอบเกี่ยวกับเดฟนะครับคือแฟชท็อกเกมกับเวล้าว่างที่เขาเล่นเนี่ยระหว่างที่เล่นเลยนะแต่โอ้โหเอาบอสไปบอสเป็นโซซ่าคือคือคืออย่างที่บอกครับระหว่างที่เขาเล่นระหว่างที่เขาเลี้ยงระหว่างที่เขาชูดด้วยนะเขาจะพูดไหมเขาจะพูดแฟชท็อกเขาจะแบบปากหมาแซ่งตรงข้ามอะ่ะซึ่งแม่งแบบมันเขาเรียกว่ามันมันก็เท่ดีอะ่ะคือเก็ตป้าคือตามหลักแล้วว่าระหว่างที่เราเล่นอน่ะ เราควรจะมีสมาธิในการเล่นใช่ไหมแต่เขาแม่งแบบสามารถจะเล่นไปด้วยแล้วก็ trash talk ไปด้วยได้อะซึ่งแบบทาให้มันแบบว่าไปกวนใจฝั่งตรงข้ามนะมันก็เป็นแบบวิธีการเอาชนะตูของเขาแหละนะครับผมเออซึ่งมันก็เท่เดีอะ That's tough That is tough Oh my god คือดีเวดีเวเร็วแล้วก็ตัวยาวอ่ะการดีจริงอะ no no way that is so tough bro oh my god เวลาช็อตที่เอเบย์เอเฟอร์ยิงนี่แม่งเหมือนเหมือนเล่นในเกมอ่ะมืนยิงง่าย Come on, Don't Def. Give him Come on. Don't give him the man, I'll hassle with me. No. man I hassle with no. yeah. Give me one, Def. Give me, give me one, bro. One, one. Please. I'll do it. Me too. Oh was short bread. What's that? Oh good. Okay. Is it four or zero? Three or four? I thought it was four. No, yeah, that's you, kind of... you got four. You ready? Yeah, I'm ready. I'm across to that แม่งถ่ายช็อตทั้งคู่เลยฮะโอ้ดีบามไนซ์เบลเจ้าเจนพีเพื่อนแม่งแม่งคนละสายพันธุ์กับเพื่อนทั่วไปอ่ะเพื่อนมันเหมือนมันเหมือนเอเลี่ยนไนซ์เจมส์ Harden shot bro Come on d e v give me one bro อดินวิตี้ปล่อยปล่อยเกินฮะว่างเกินต้องใกล้กว่านี้ครับเออเออเอาละเดบกูโอ้พิมพ์ได้ that's an NBA player, bro. That's an NBA ผู้เล r นเบ้าก็คือผมเข้าใจไว้ว่าแบบบางครั้งเขาอาจไม่ได้เล่นร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมการซ้อมอย่างเงี้ยคือการเล่นร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันอาจจะเกิดการเจ็บหรืออะไรได้แต่การโดนเฟซอย่างนั้นน่ะคือมึงเล่นร้อยหรือมึงไม่เล่นร้อยมึงโดนเฟซก็คือโดนเฟเว้ย That tough. That was was nasty. ชอบ,บจริงๆเลยว่ะไม่เวลาไม่แคลชท้องระหว่างเล่นอ่ะเดฟอ่ะไม่อายดาแต่ผมไม่ใช่คนที่ชอบแคลชช็อตน,นะแต่ผมแค่แบบไปถึงว่ามันมันเท่ดิเกือ <c oughs> บห้าเกือบห้าศูนย์ล,ละเกือบห้าศนะูนย์แล้วเนาะคือดี ครีเอท e ฟเดเรชั่นสวยแล้วแต่ว่ยิงไม่ลงนะเมื่อกี้คือผมแบบคือถ้ามึงลงมึงแบบเมื่อเกิดแล้วช็อตก โอเคดิว okay. mm ิด hmm. ีเริ่มยิงไม่ลงแล้วทำอะไรเดฟอการโม่ดิฟลูกเดียวครับผมแม่งชอบเสียงอึ๊บอุ๊บเขามาตั้งแต่แบบรู้ตั้งแต่หลายปีที่แล้วแล้วเพื่อนตั้งแต่เขาแบบหนุ่มๆ่นี้ห He'll oh, go back quick from there. How they? How they? How they? Yeah, it's good. All right, let's go. Uh-huh. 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 -uh. Uh -uh. <sighs> that was tough. ไกลเล็กโอเวอร์ i ฮนดไม่อยากจยิัน o นดนต์ไปวันเดฟอ๋ o โออเคไม่ไหวจริงอ่ะอันนี้ขนาดตัวเลยพอมันเข้าไปอยู่ข้างในแล้วมันไม่มันไม่ได้จริงอ่ะ Let's go Let's go d a v เอ้ยคือกูขอให้เดฟเอาสปอตหนึ่งพออะจริงกับเ NBA player ระดับระดับระดับนี้อะเราเก่งหนึ่งหนึ่งอะ come on Just one spot bro เดฟ give me Nice That is tough That is tough That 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 is tough bro That is tough Oh my god What คือแม่งช like ้าหรือแม่งร <no ักวะกูเห็นเดฟแม่งปล่อยลูกแบบนี้บางลูกก็ไม่ลงเลยบางลูกก็ลงล้าเล่นล้อเล่นล้อเล่นคือบางบางลูกต้องเข้าใจว่าไอ้เบยพีแม่งกันจริงจังเลย That That Was Tough โอ้ยมาดูเฮสีเขาดิเฮ้ ถ้าผมไปทำผมคงเหมือนไก่อ่ะเพื่อนจริงถ้าแบบเดี๋ยวทำแล้วมันขลิบนะอ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้จบแล้วใช่ปหมอ๋อเมื่อกี้โอเคเด้ผมได้หนึ่งสปอร์ตแล้วฮะดีใจละโอเคผมพอแล้วนะฮะที่เหลือคือดูเอาสนุกอะนะเออเฮ้ย she's she's too deadly บรา NBA player ยิงไม่พลาดหรอกนะฮะลูกแบบเนี้ย ผมคือผมก็ยังไม่เข้าใจเนาะเพื่อนว่าแบบเขาต้องฝึกหนักแค่ไหนวะที่เขาตัวใหญ่ขนาดนี้แต่เขาเคลื่อนไหวได้รวดเร็วเราลองนึกย้อนไปที่เราดูไคลี่ตอนนั้นเพื่อนตัวใหญ่นะคือคือ <im itation> ไม่คือตัวแบบประมาณนั้นแหละประมาณสเปนเซอร์นั่นแหละแต่เขาสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เร็วขนาดนั้นอนะเร็วกว่าคนทั่วไปอ่ะเวลาแบบริเบิลอะไรเงี้ยสุดยอดจริงว่ะคืออย่างที่ผมบอกครับเอเลี่ยนจริงๆพวกเอเบลเนื้อ

That's too oh, free. That's too free. What's that? Four. Four. There we go. Don't want to hassle with What do you want? You tell me. Did I play again? Go right. ahead. Huh? I'm blocking. I'm blocking. Huh? Yeah. Oh that's tough. It's so annoying, bro. Damn. That's Is tough that elbow. Hassle. I'll go more if you want, but you good. อ,อันน่าต้นเลเวลว่ะเดฟเพื่อนเพนื่อนเพื่อนเ่องเข้าใจยีไว้คือเพื่อนเพื่อนเข้าใจยีไว้ว่าเดฟจริงๆแล้วเก่งมากๆเว้ยคือ,ค,อคือสุดอะเดฟอะของของระดับโปรเพลเยอร์นะแต่มันพุ่งมาเจอแบบ NBA เพลเยอร์นี่มันแบบอันน่าต้นเลเวลจริงๆครับคือคือเห็นได้เลยว่าเลเวลสกิลแกรปแม่งต่างกันจริงๆนะคือผมเข้าใจว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เอาจริงที่สุดนะครับแต่ผม ค่อนข้างเห็นได้ว่าถึงจะเอาจริงสุดทั้งคู่เนี่ยก็ก็เลเวลก็ต่างกันอยู่ทีนะฮะแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นเอเบอร์นะครับก็สรุปไหมครับวันนี้เราดูสเปนเซอร์ดิวิทตี้แข่งกับเดฟเว่นอินเดอร์แลนะครับผมก็ผมเชียร์เดฟแต่ว่าพี่แกได้1เกมนะคือผมผมพอใจแล้วเว้ยนะที่เดฟได้1เกมคือผมโอเคแล้วนะที่เหลือดูเอาสนุกนะครับนนนสนุกไหมครับวันนี้สเปนเซอร์ดิวิทตี้ยิงลงเยอะมากๆนะครับแล้วก็อีลิตจริงครับระดับระดับเขาแล้วนะครับผมทั้งเรื่องแบบว่าบอลแฮนด์ล่นการรชูจิงเนนี่่ยคคือแมม สุดนะพูอัพก็เร็วคืออย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นที่ดนวิดตี้ทำเลยคือเขาไม่เวสต์ตริเบิลนะครับคือเขาเนี่ยทุกการเคลื่อนไหวของเขามีความหมายและมีจุดประสงค์ทุกอย่างนะครับทำให้เขาเนี่ยแค่ต้องขยับนิดหน่อยเลีนิดหน่อยแล้วก็สามารถที่จะทําแต้มทาคะแนนได้แล้วก็สนุกมามครับวันนี้ใครอยากให้ดูคลิปอะไรก็พิมาามีใต้คอมเมนต์ได้นะครับเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายครับ